สบายดี พี่น้องพ้องปายสู่ผู้สู่คนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวกิ Channel เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวกิ Channel เช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะ สบายดีพี่น้องฝั่งลาวสวัสดีพี่น้องฝั่งไทยพ่อแม่ต่างประเทศนำเด้อเบิดเข้ามาเบิ่งมาชมสบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ มื้อนี้บ่าวกิก็มาดำนาพี่น้องมาดำนาสามไร่เนาะหน้าบ้านนี่เนาะพี่น้องเนาะนาสามไร่ สามไร่น้อยหนึ่งนี่เนาะ เดี๋ยวนี้เรากับยายเพิ่นกำลังไถเนาะพี่น้องเนาะไถเพิ่นบ่เพิ่นไปใส่สอนคันปลาเนาะ บ่าวกีก็บ่ม่วนพี่น้อง ท่าทางมันสิบ่สบายเป็นไข้เป็นหยังเนาะ จิตน้ำตา ตาเจ็บตาพี่น้องแล้วก็เจ็บคอเนาะ เราก็ ย้ายมาเลยพี่น้อง เพิ่นไปเอาน้ำมันเนาะบัดนี้เพิ่นก็สิสอนคันเนาะพี่น้องเนาะ อ่าก็สิไปเบิ่งกันเลยพี่น้องเนาะ เนาะพี่น้อง ยายเพิ่นก็สอนคันเนาะ เดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังสอนคัน กำลัง เพิ่นสอนคัน สอนคันแล้วเพิ่นก็สิขาดเนาะพี่น้องเนาะ กล้าก็บ่รู้ว่าสิพอหรือบ่เนาะกล้านี่ก็ได้ กล้า หกสิบมัดพี่น้องเพิ่นลกมาก่อนลกมาแต่นา ทุ่งพู้นเนาะ หน้าบ้านสามไร่ ได้แล้วสามไร่นี่ก็สิขึ้นถ้ามันบ่ตก
อันนี้มันแงว
ขากำลังขาดพี่น้องเดี๋ยวนี้พี่ยายเพิ่นกำลังขาดเนาะ เพิ่นแบบบ่ใส่เสื้อพี่น้อง นาตัวนี้เป็นนาเขาพี่น้องเขาดำก่อนแล้วเนาะมันก็สิเริ่มเขียว อ๋อดินลมขนาด เด้อดำนาพี่น้อง มื้อนี้มาดำนา ให้ดำนา ตอนบ่าวกิสิลงเฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะ ดำนาก็ถ่ายคลิปก่อนเนาะ นอนบ่าวกิสิลงดำพี่น้อง อ่ะ ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง บ่าวกิลงไปดำนาก่อน เอาแล้วเลยพี่น้อง ไฮ่ตัวนี้เนาะ เฮาก็ยังรอท่าพี่น้อง รอท่าพี่อ้ายเพิ่นคาดไฮ่เทิงเนาะ
แม่นแหละพ่อ ดับเบิล ยี่สิบหก เก้า ยี่สิบเจ็ด ดับเบิล ยี่สิบเจ็ด
เอาเนาะพี่น้องเนาะ กำลังเห็นปลาบางอย่างนี่พี่น้อง
นี่นี่สามสิบก็ได้ กะโลหกสิบ
พ่อเพิ่นก็มาหาเลาะซ่อมคันเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเราซ่อมพี่น้อง ถ้าบ่ซ่อมมันก็สิลามออกไปเนาะพี่น้อง ดินมัน มันก็สิบ่เป็นแจ้เนาะ มันสิบ่มีแจ้ มันสิแบบว่า มันลามมันลวดไปพี่น้อง เราซ่อมให้มันงามเนาะ ซ่อมมันก็ได้ดำเข้าไปอีกพี่น้อง ป้าบ่
แม่นแม่นแม่นนี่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 
ให้พี่น้องเบิ่งนี่โอ้เสียสิ โอ้ปลาดุกพี่น้อง
เอาแม่
ไปอะ
ปลาคอ
ปลาคอน้อย
มันบ่มีแน่ใส่
ได้อีแล้วพี่น้องป้า ให้ลุ่มบ่เห็นพี่น้องมาเห็นในเทิง ปลากังปลาคอน้อยว่าซั่น บ่โผจับมาพี่น้อง ได้บ่เลยโผได้บ่ โอ้ยบ่ไหวเลยนี่มันสิไปฮะตัวมึงไงมัน ปลาคออีกแล้วพี่น้อง นี่ปลาดุกปลาดุกปลาดุก ปลาดุกปลาดุกปลาคอ อ่า ได้บ่
ได้บ่ป้าโตก็ได้
ตัวนี้ได้ซะ
บ่ได้
อ่าบ่ได้ซ้ำพี่น้อง อ่ามาเบิ่งมาบ่โคได้ปลาพี่น้องเอามาให้พี่น้องเบิ่งแหน่ ตัวนี้ก็ได้ปลาคอคือเก่าใหญ่บ่ตัวนี้
นี่เติบนี่
โอ้ออกโอ้
<laughs> บ่แม่นวีวีฮะไปเด้อฮะ
โอ้โห นี่พี่น้องโอ้ ยีว่าให้พี่น้องเบิ่งแหน่ เออเอาออกมาใส่นี่ยีว่าเลยใส่ขนาด เออนี่พอแล้วได้แล้ว นี่พี่น้อง เหลือสองโตเนาะ สี่โตถึงปลากังพี่น้อง ปลากังสองโตเนาะ ปูปูพี่น้องเอาเลย อ่าพี่น้อง ได้บ่ได้ ต่อก่อนปุ้ย แล้วเลยพี่น้องกันแล้วเราไปดำเรานี่ ดำนาก่อนพี่น้อง ให้ซ้ำเนาะพี่น้องเนาะ ไห้เดียวเนาะในนาสามไร่ เอาแล้วละสองไร่ แต่ว่ากล้าก็ยังเหลือน้อยเดียวนี่พี่น้อง หม้องเอื้อยอยู่พี่น้องก็ เหลือสามสี่มัดเนาะ เราก็สิบางเทื่อเราก็สิได้ดำตอนแลงเนาะพี่น้อง เพราะว่ากล้ามันบ่พอเนาะ เราก็สิได้ไปลกกล้าก่อนพี่น้อง เอื้อยเพิ่นสิออกไปลกก่อน สบายดีพี่น้อง มื้อนี้เราก็มาดำนาแล้วเนาะพี่น้อง ว่าแต่สิถ่ายตอนแลงบ่ได้ถ่ายซ้ำเนาะพี่น้องเนาะ ตอนเราลงไปดำพัดฟ้าร้องฝน ฟ้าร้องฝนตกแหน่พี่น้อง ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ ที่บ่ได้ถ่ายถ่ายเบิ่งเนาะ ตอนยังไร่เดียวพี่น้อง เราขึ้นประมาณสิบกว่ากาเบิดแล้วมาดำตอนแลงต่อเนาะ เราก็มาปิดคลิปอำลาคลิปเนาะพี่น้องเนาะ ก็ฝาก แหน่เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะในการทำคลิปพี่น้อง บ่าวกิ Channel ขอลาพี่น้องพี่น้องไปก่อนเนาะ ขอไว้พบกันโอกาสหน้าขอกล่าวคำว่าสบายดี